สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะ มาดู ต้น กระเพราควายต้น โหระพานะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ปัก ยอดช้ำนะคะนี่ค่ะ ติดดีจังเลยนะคะ เรียกว่าขยายพันธุ์ได้ เรียบร้อยนะคะ รวมทั้งผักหวานนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นผักหวานบ้านนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ตัดปักชำนะคะ ติดหลายกิ่งนะคะ เอาอันนี้อะไรเนี่ย ไม่ติด อันไหนไม่ติดก็ดึงออกไป อันนี้ติดแตกใบอ่อนเยอะแล้วนะคะ แล้วก็จะให้ดูนี่นะคะ อันนี้เป็นต้นของ ลิ้นจี่นะคะ เป็นลิ้นจี่พันจักรพรรดินะคะ เพาะเม็ดนะคะ โอ้ย ใบกำลังสวยเลย ซื้อต้นพันธุ์มาต้นหนึ่ง ร้อยแปดสิบบาท ต้นนิดเดียว ทำท่าจะล่อเล่ เลยพอดีเลยซื้อลิ้นจี่มากิน พันจักรพรรดินะคะ กิโลละหนึ่งร้อยบาท นี่ค่ะ ก็มาชำไว้มาเพาะไว้ได้หลายต้นนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ ก็ยังมีที่เพาะรวมกันไว้ก็มีนะคะ ยังไม่ได้แยกก็มี นี่ต้นนี้โตเขาเลย ก็ไม่เสียหลายนะคะ ที่เราจะเพาะ พันธุ์กล้าไม้ต่างๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นก้ามปูนะคะ ที่จะลงปลูกในปีนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นกล้าก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ถ้าฝนตกดีๆก็ รอดนะคะ แต่ถ้าฝนตกไม่ดีนะคะ ก็ปลูกต้นขนาดนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ปลูกต้นขนาดนี้ไป ประมาณห้าร้อยกว่าต้นนะคะ ก็ไม่รอดเลยนะคะ ส่วนปีนี้ก็ ยังสองจิตสองใจว่าจะปลูกดีหรือว่าจะเอาไว้ปีหน้านะคะ ส่วนตรงนี้แมลงพยอมเพาะ มะเขือนะคะ เป็นมะเขือม่วงของน้อยทำสวนนะคะ โอ้ยเม็ดเขาขึ้นดีจังเลย อันนี้ก็เป็นการเพาะเมล็ด หลังจากที่เราปล่อยไว้ให้ลูกเขาแก่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นคะน้าเคลนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ พอเขานั่นลงมาแล้วเขาจะ เหมือนตายนะคะ จะหักคอคอดินเพาะนะคะ นี่ค่ะ จะหักคอดินเพาะแล้วก็จะไหม้แห้งตายไปนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูอีกสักสองสามวันก็จะย้ายนะคะ รอให้เขาเจริญเติบโตขึ้นอีกนิดนึง อันนี้ดินก็แห้งง่ายๆ อันนี้ก็เป็นดินขุยมะพร้าวกับแกลบดำผสมกันนะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าตอนนี้บ้านไร่พยอมทำอะไรไว้บ้าง ส่วนอันนี้นะคะ ก็ทดลองเฉยๆนะคะว่า เมล็ดพันธุ์ผักบุ้งของเราที่ซื้อซองเล็กกับซองใหญ่จะแตกต่างกันมากนะคะ เมื่อก่อนนี้บ้านไร่พยอมปลูก ขายนะคะ ผักบุ้งนะคะ เป็นผักบุ้งจีนนะคะ ที่เขาเรียกว่าเลียวไผ่นะคะ ปลูกขาย ซื้อถุงละกิโลมานะคะ ไม่เคยมีปัญหาเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะหว่านปลูกในน้ำจะปลูกลงดิน หรือว่าทำแปลงปลูกนะคะ แต่ถ้าเราซื้อซองเล็กขนาดนี้นะคะ จะเกิดปัญหาแบบนี้อยู่ตลอดนะคะ จะใบเหลืองพอโตขึ้นมาได้ประมาณฝ่ามือกว่าๆใบก็จะเหลืองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ทดลองนะคะ เห็นหลายๆช่องเขาทำกัน ก็เลยทดลองนะคะ พอดีมีโฟมเก่าๆอยู่นะคะ ก็เลยเอามาลอง ใส่น้ำเจาะรูใส่น้ำใส่กระมังลองเพาะดูนะคะ เป็นว่าผักบุ้ง ถ้าเป็นซองเล็กไม่ได้ผลนะคะ แต่ถ้าซองใหญ่ ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็คือคุณภาพ ต่างกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหอมแบ่งที่บ้านพยอมได้ทำคลิปปลูกไปเมื่อ น่าจะเป็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ พอดีเลย เมื่อเช้านี้ หมากวดงูนะคะ ก็ทำซะคว่ำไปเลย เลยต้นก็เลยหักหักเอ็นเอนิดๆนะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูมาอัปเดตต่างๆนะคะ ที่ได้ชำไว้นะคะ เพาะไว้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ